ในฐานะวัยรุ่นคนหนึ่ง เราเคยสงสัยกันหรือไม่ว่าอีกสิบปีข้างหน้าโลกจะเป็นอย่างไร และที่สำคัญไม่แพ้กันคือสิ่งที่เรากำลังตั้งหน้าตั้งตาเรียนกันอยู่ในทุกวันนี้ จะสอดคล้องกับความต้องการของโลกในอนาคตข้างหน้าหรือไม่ คำถามนี้ไม่ได้มีแต่เพียงพวกเราเท่านั้นที่สงสัย แต่เหล่าผู้นำทั้งหลายต่างก็ตั้งคำถามเหล่านี้เช่นกันว่า ทักษะใดกันแน่ที่ควรมี อันจะทำให้เราสามารถดำรงอยู่ได้ไม่ใช่แต่ด้านเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ในด้านสังคมด้วย ในอีก สามสิบ หรือ สี่สิบ ปีข้างหน้า
คำตอบจากผู้นำทางความคิดของโลกในปัจจุบันอย่างคุณ ยูวัล โนอาห์ ฮารารี ศาสตราจารย์ด้านประวัติศาสตร์มนุษย์ และผู้เขียนหนังสือขายดี Twenty-one Lessons for the Twenty-first Century ก็คือ เราไม่สามารถล่วงรู้ได้เลยว่าโลกจะเป็นอย่างไร นอกจากว่าโลกจะแตกต่างไปจากปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นการลงทุนในทักษะแคบๆ ในทักษะเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งจึงเป็นความเสี่ยงอย่างยิ่ง
คุณฮารารียังเสริมอีกว่า ทางออกที่ดีที่สุด คือการลงทุนในเรื่องของความฉลาดทางอารมณ์ และความยืดหยุ่นทางจิตใจ อันได้แก่ ความสามารถในการเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง ความสามารถในการปรับเปลี่ยนตัวเอง และการตั้งตัวตั้งใจขึ้นได้ใหม่อยู่ตลอดเวลา เพราะสิ่งเหล่านี้ล้วนจำเป็นอย่างยิ่งยวด มากกว่าช่วงเวลาใดในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาอย่างแน่นอน
และแน่นอนว่าย่อมจะมีคำถามสำคัญตามมา คือ แล้วเราจะเรียนรู้ทักษะเหล่านั้นได้อย่างไร เพราะนั่นไม่ใช่สิ่งที่เราได้มาจากการอ่านจากตำรับตำรา หรือจากการฟังเลคเชอร์ ที่พออ่านจบหรือฟังจบ แล้วเราบอกได้ว่า เอาล่ะ ตอนนี้ฉันมีจิตใจที่ยืดหยุ่นแล้ว ฉันสามารถเผชิญกับโลกได้ดีขึ้นกว่าเดิมแน่ รับรองได้ว่าไม่เป็นเช่นนั้นแน่นอน
โดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบัน ที่ดูเหมือนความแน่นอนอย่างหนึ่งที่เราเผชิญอยู่ตอนนี้ ก็คือ ความไม่แน่นอน ดังนั้นแทนที่เราจะมัวถามตัวเองว่า โลกนี้ได้ทำอะไรให้กับเราบ้าง เราควรจะเชิดหน้าถามตัวเองว่า เราจะทำอะไรให้กับโลกได้บ้าง
และนี่คือแนวทางบางส่วนที่เราอยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่าย Mind Gen Network อันเป็นเครือข่ายการเรียนอย่างตื่นรู้เชิงสร้างสรรค์ด้วยเนื้อหาออนไลน์ที่หลากหลาย ให้สมองของเราเนี่ยนำไปขบคิด และเราเนี่ยยังจะได้มีโอกาสสำรวจความสามารถหลากหลายของเราด้วยกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ต่างๆ ซึ่งเราสามารถทำได้ให้กับทั้งรุ่นน้องและรุ่นพี่ค่ะ